สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้าอุ้ยวันนี้ยายตามีความสุขที่สุดเลยนะคะ วันนี้ยายตาพามากินอัน หมูหมูย่างคริปปี้ชาชูนะคะ ของ Sunplayclub นะคะ ที่คอนโดที่ยายตาซื้ออยู่นี่แหละจ้าเพราะว่า ช่วงเนี้ยเพิ่นมีโปรโมชั่นจ้าโปรโมชั่น จากราคาหกร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบดูครับหนึ่งกิโลเลยนะคะ สวยงามมาก สวยงามที่สุด ไผสิสร้างก็คือต้องโทรอย่างเดียวเลยค่ะ นี่คือเป็นช่วงโปรโมชั่น ช่วงโปรโมทค่ะ
ค่ะ
กุ๊กใหญ่ทำเลยนะคะ จาก
อืม
กุ๊กยุทธค่ะ ของบางสเล Sunplayclub นะคะ
กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
คู่กับน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอคะอ๋อแปลกนะ
ค่ะ by เชฟเลย
หมูหมูย่างอย่างเงี้ยแล้วกินกับน้ำพริกซีฟู้ดเผ็ดๆ มันจะตัดกันเนาะค่ะเบิ้ง
ใช่ ใช่ค่ะ กันเลี่ยน
สวยงามจังเลย สวยงามสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวยายตาจะลองกินดูนะคะ
อืม
ลองกินดูกินดูอุ้ยสวยงาม อุ้ยยายใช้ส้อมไม่เป็นยายเอามือนี่แหละ
ได้ค่ะ
คล้ายกับเป็นหมูกรอบ
ใช่ ค่ะ
pork chop เหรอคะคล้ายกับเป็น
ค่ะ
pork chop เป็ดแต่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่ค่ะ
อื
อืม เสียง <chuckles>
ม ปัง มันมันกรอบอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่ได้พูดเล่น
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม อะไรมันจะกรอบขนาดนี้
กินคู่กับผักค่ะ ผักต้ม
อืม
อืม น้ำจิ้มเป็นไงบ้างคะปริศนา
น้ำจิ้มอร่อยน้องอูขอบใจจ้าที่แนะนำอืม
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมาก
กินคู่กับสลัดมีสลัดบาร์ให้ด้วยเล็กๆนะคะ
แล้วอืมเสิร์ฟแบบสลัดด้วย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วไม่เคยกินหืมูย่างแล้วก็มาทำไมมันจะเข้ากันดีกับ
อ ม ค่ะ
ซีฟู้ดอย่างนี้นะคะ ได้กิน
อืม
ซีฟู้ดได้กิน กุ้ง กินปลาหมึกมาเลยเด้นี่ป๊าดเอาเสียงเสียง
อืม มัน
อื
อืม
ม
<chuckles> บรรยากาศวันนี
อืมบรร้ยากาศนะหนูดูบรรยากาศค่ะ
ค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ
อื
บรรยากาศจะครึ้มๆหน่อย
ม
อืม
ทะเลก็เห็นโน่นโอ้
ใช่ค่ะ
ย ป๊าดพี่ปอยอีเมีย แซ่บ อืม
อืม
อืม ชิ้นใหญ่ๆ
โอ้
ป๊าดเอาอะไรยัดเนี่ย
เชฟเขาจะเอาไปนึ่งก่อนประมาณแล้วก็ม้วนใช่ค่ะม้วน
เชฟทำยังไงเนี่ยเชฟยุทธเดี๋ยวต้องมาถาม
ใช่ต้องถามเชฟค่ะ
อื
ฟังเสียงนะคะ <laughs>
ม อืม สุดยอด อืม
ห้องอาหารเราจะเปิดให้นั่งนะคะ วันที่หนึ่งนี้ค่ะอืมวันที่หนึ่งกันยานี้เลยนะคะ
เหรอคะ วันนี้ยายตามาชิมเฉยๆนะคะ
ค่ะ มาชิม
จะห่อกลับบ้านค่ะ ลองชิมก่อนแล้วถึงจะห่อไม่ได้นั่งต่อนะคะ
<laughs> อาหารอร่อยบรรยากาศดีๆค่ะ
อืม อื ม
ถ้าจะสั่งนะคะ pre-order มาก่อนนะคะ เข้าไปดูในเพจของ Sunplay ได้เลยค่ะ
อืม
อืม
ซันเพลอะไรจ้าน้องอู
Sunplay Club บางเสร่ค่ะ ที่นี่อยู่บางเสร่นะคะอำเภอสัตหีบค่ะจังหวัดชลบุรี
อื ม
เดี๋ยวไงเดี๋ยวหนูฝากลิงก์ข้างใต้ให้ก็ได้ค่ะ ติดต่อพี่สายตาได้
อืมมากเลย อร่อยมาก
ว้าว
อืม
กับ อือหื
อื
อ อร่อยจริงค่ะ
ม
confirm
อืม
บรรยากาศดี
confirm con confirm confirm
ค่ะ
ตายแล้ว
ฝน
อืม
ยังคงอร่อย
มันละลายในปาก ตายแล้ว อืม อุ้ยมันเอาเล่น
อืมอร่อยนะคะ
ไม่ได้ชม แซ่บมาก
กินคู่กับ กินคู่กับผักค่ะ ตัดเลี่ยน อ่า
อื ม มาอะไรเนี่ย หมูย่างมากินกับซีฟู้ดมันเข้ากันดีนะเนี่ย
อืม <laughs>
อืม
อร่อยค่ะ
แซ่บมากเลยน้องอูขอบใจจ้าที่แนะนำ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อืม เข้ากันจริงๆอืม
อ่า สุดท้ายคลิปนี้ พี่เต๋อตาฝากความอร่อยหน่อยค่ะ
อุ้ยกินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ อืม อืมผักก็สด กินด้วยความสุข
<laughs> อื
อืม
ม บรรยากาศ
สุดยอด
ทานเพลินเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อืม อีกชิ้นหนึ่งใครอยู่พัทยาสั่งได้นะคะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้
ใช่ค่ะ ฝากลิงก์ข้างใต้ไว้ให้นะคะ
อ่าเดี๋ยวน้องอูฝากลิงก์ไว้ให้ค่ะ
อืม
มันอร่อยจริงๆค่ะ โทรสั่งค่ะ
อืม
ถูกมาก
สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ หนึ่งกิโล
อืม อืม พันหนึ่งก็ไม่บ่นเลยเนี่ยน้องอุ
<laughs> พันหนึ่งไม่หมดเลย
อืม เยอะมาก
เยอะค่ะเยอะ
แล้วก็อร่อยด้วย
ค่ะ ทานไม่หมดสามารถเก็บไว้ทานวันพรุ่งนี้อีกใช่ค่ะ
จ้า ก็ยังกรอบอยู่ใช่ไหมคะ
เอามาเวฟแค่แป๊บเดียวนะคะนะหรือไม่ก็ทอดในน้ำมันที่แบบว่าตั้งน้ำตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็เอาลงไปทอด
อื ม อืม
สองนาทีค่ะแค่สองนาที
อืม น้ำจิ้มก็อร่อย
<laughs> เสียง ฟังเสียงได้นะคะคุณผู้ชม
อืม
อืม ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
<laughs>
หนูจะตามมากินอีก
ค่ะ ยินดีค่ะ
อืม จ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยว ยาย ขอไปกินข้างในกับเพื่อนก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ใครสนใจยังไงก็สั่งได้นะคะ โทรสั่งนะคะ เนี่ย ช่วงโปรโมชั่นจ้ะ อืมอร่อยจริงๆ
อืมขอบคุณค่ะ
จ้าถ้าใครไม่เชื่อลองสั่งไปกินดูนะคะในแถวพัทยาแถวบางสะเลจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย